สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแกะกล่องนะครับ หูฟังไร้สายนะครับ หูฟังบลูทูธยี่ห้อ Remax นะครับ รุ่น อาร์ บี เอส ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ สั่งมาจากทางร้านนะจากทางร้าน เอ่อ เอ่อ นี่นะให้กล้องโฟกัส Cat นะ Cat ซี เอช ห้า Shop นะครับ โอเค อันนี้ก็ส่งมาทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ผมสั่งจากทาง Lazada จากทางร้านของ Lazada บ่อยมากครับ ก็ได้ของปกติครบหมดนะครับ ของก็ไม่ไม่เคยมีของขาดของอะไรส่งผิดนะฮะ โห แพ็กเกจเขาแน่นมากเลยครับ นี่ครับ แอบไปดอช้าของใหม่เปิดซิงเลย นี่ผมสั่งไปประมาณนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สี่ห้าวันได้ของนะครับ ของก็ได้มาประมาณ สี่ห้าวัน นี่ฮะ เอาไป นี่อะไรเอ่ย ประมาณ สี่ห้าวันก็ได้ของนะฮะ โอเค ภายในกล่องครับ มีอะไรให้บ้าง อันนี้สบู่ครับ <laughs> แถมสบู่อะไรมา แถมสบู่มา นี่ก็นี่ครับตัวหูฟังเลยฮะ ห่อมาอย่างดีครับ ถุง กรองอากาศลมอย่างดี ก็มีอะไรเอ่ย เอ่อใบคันรับประกันสินค้านะครับ ของเขานะบริษัท ลูกค้าแล้วก็เป็น ส่วนของ ใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จรับเงินจากทาง Lazada เขา นะครับ นี้สั่งมาที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าเราสั่งของกับทาง Lazada ตั้งแต่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะครับ ก็ จะ จัดส่งฟรีไม่เสีย ค่าจัดส่งนะครับ โอเคมาดูตัว แพ็กเกจกันเลยดีกว่านะครับ เปิดอย่างเงี้ย ทำแพ็กเกจมาดีนะฮะ ชอบดี แพ็กเกจดูน่ารักดีนะฮะ โอเค โอเค นะฮะ แพ็กเกจของเขานะฮะ โอ้โห นี่แบบว่า เปิดยากมาก นะฮะ นี่อีกนะครับ นี่ ดูที่กล่องก่อนนะครับ กล่องก็ เออ สำหรับตัวกล่องนะครับ กล่องก็จะแบบว่า ดูดีครับ ขนาดกำลังดี ข้างหลังก็ไม่มีบอก ฟีเจอร์ต่างๆด้านข้างนะครับ ก็บอกว่าสายนี้ยาว เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีการันตีว่ามั่นใจเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับ ถือว่าดูดีนะฮะ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเปิดนี่โอ้โห เท่มากครับ นี่ผมสั่งมาเป็นตัวสีขาวนะครับ เปิดยังไง อ๋อ แล้วมีซีลมาอย่างดีครับ เป็นซีลปิดแม่งดีเลย นะครับ ซีล เป็นซีลปิดมาอย่างดีนะฮะ นี่กล้องไม่โฟกัสนะครับ ซีล มาอย่างดีนะมีซีลปิดให้หมดนะ ซีลอันนี้ก็มีซีลนะปิดมาให้หมด เปิดดูของข้างในกันเลย อืม อืม การแกะกล่องกันใหม่ๆให้ได้ฟีลลิ่ง นะครับ โอเค ก็นี่ดู ในกล่อง กล่อง กล่องนี้ นี่เลย ครับในกล่องก็ไม่มีนะครับโบเบ้นะครับว่างเปล่า นะครับ โอ้เป็นแม่เหล็กดูดด้วยครับกล่องทำดูดีมาก มี <coughs> คู่มือการใช้งานนะครับ มีเป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษแล้วก็มี ภาษาจีนนะครับภาษาจีน โอเค ก็มี warning นะฮะเบอร์คำเตือนนะฮะคำเตือน ของการใช้งานอะไรเงี้ยควรจะอ่านหน่อยนะครับ แต่ภาษาอังกฤษก็นั่นนะครับ นี่บัตรรับประกันสินค้าครับ ประกันสินค้าของ Remax เขานะครับผ่าน Q นี่ คิว ซี Pass แล้วนะ มีการันตีด้วยนะครับ ครับผ่านการตรวจสอบนะฮะ โอเค ครับ โอเคดูที่ตัว หูฟังกันเลยครับ กล่องก็ มีตัวหูฟังนะฮะอ๋อ มีสายชาร์จครับ สายชาร์จ นะครับเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ เป็น Micro ยู เอส บี นี่นะฮะ Micro ยู เอส บี นี่ผม Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มี ยางหูฟังแถมให้ด้วยครับ ยางหูฟัง มีมาให้สองชุดนะครับ หูกลาง หูคนแบบ คนที่เขาหูเล็ก หูใหญ่นะ หูขนาดปานกลางครับ ก็ ตัวหูฟัง นะครับ อ่า นี่ ไม่มีอะไรครับ อ่า ออกไป ไปที่ตัวหูฟังกันเลยดีกว่า <coughs> ตัวหูฟังกันเลยนะครับ โอเค เริ่มไปตัวหูฟังกัน ตัวหูฟังเนี่ย ก็ ลักษณะ นะครับ ก็ถือว่าโอเค ดูดีนะฮะ ดูดีนะครับการ ดีทรงดีไซน์ออกมาของเขาเนี่ย ถือว่าโอเคนะครับ มีปุ่มปรับลดเสียงนะครับ นี้ช่องเสียบสายชาร์จนะฮะ ชาร์จ <coughs> ไมโคร ยู เอส บี นะครับ โอเค อันนี้จะมีไฟบอกสถานะนะครับ ลำโพง อันนี้จะเขียนไว้ด้วยนะครับว่าอันไหนข้างซ้ายข้างขวานะครับ มีตัว R ตัว L left right นะครับ โอเค เวลาเปิดใช้งานนะครับ เปิดใช้งานก็เราสังเกตนะครับ ทั้งสองข้างเหมือนกัน อันนึงจะกดได้ สมมติว่าอันนี้ที่ผมถืออยู่มันคือข้าง left left ก็คือซ้ายครับ ผมกดแบบนี้ ไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ R ก็ข้างขวาแสดงว่ากดได้ครับ นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ โอเค กด ถ้ากดแช่ทิ้งไว้ครับ จะมีไฟสถานะอันนี้ขึ้นมานะครับ เรากดแช่ไปเลยครับ นี่นะครับ เป็นน้ำเงินสองครั้ง สาม แล้วก็เป็นสีแดงกระพริบสลับกับน้ำเงินนะครับ นี่ก็คือสถานะพร้อมเครื่องพร้อมใช้งานแล้ว แล้วก็ไปนำอุปกรณ์มา เอ่อ ติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปหยิบอุปกรณ์มาแป๊บหนึ่งนะครับ เป็น หูฟังอันนี้นะครับ หูฟัง Remax เนี่ย หูฟัง Remax อันนี้จะรองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ รองรับหมดเลย นะครับ ถือว่างานสำหรับงานประกอบของมันนะครับ งานประกอบก็ถือว่าใช้ได้ครับ สายก็ทำออกมาดีนะครับ อย่างรุ่นเก่าๆที่ผมเคยใช้นะครับ ไม่ขอพูดยี่ห้ออะไรแล้วกันนะครับ ออกแบบมาได้ไม่โอเคเลยครับ สายเสยพังง่ายมาก นะครับ อย่างของผมอย่างเงี้ย <coughs> เอ่อ ที่ผมเคยใช้แบบมีสายมาพัง พังบ่อยมาก จนแบบเซ็งละนะครับ อ่าโอเค นะครับ เอาเราไป connect กัน นะครับนี้สถานะพร้อมแล้วนะครับ ก็เรานำเครื่องของเรามาเลยนะครับ ที่เราจะ ทำการทดสอบนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าครับ ไปเลือกที่บลูทูธ บลูทูธก็เปิดขึ้นมาเลยตึ๊บ นี่ครับ ก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นเป็น เอ่อ อาร์ บี เอส ห้า นะครับ คือตู้โอ้ย อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้จะมีชื่อว่า อาร์ บี เอส ห้า นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อให้มันได้นะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้เครื่องก็มองเห็นอุปกรณ์แล้วนะครับ อาร์ บี เอส ห้า กดให้ Connect เข้าไปครับ สามารถเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่ออยู่ โอเค พอเชื่อมต่ออยู่เนี่ย <coughs> ทีนี้เราก็ไปเปิดเพลงอะไรได้ครับ แต่เราไม่เครื่องไม่มีเพลงเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเพลงหนึ่งกัน นะครับ สถานะนะครับ สถานะเมื่อเชื่อมต่อแล้วเนี่ย ก็จะมีเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบเป็นระยะนะ ช้าๆกระพริบทีนึง นะครับ โอเค ตัวนี้อ่าเมื่อว่าผมเปิดเพลงนะ นี่นะครับ เพลงก็จะมาออกที่ตัวลำโพงนะครับ ไม่ได้ออกผ่าน iPad แล้วนะครับ นี่ครับ ออกผ่านตัวนี้ลำโพงนะครับ นะครับ สถานะของผมนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ก็คือว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธอยู่นะครับ โอเค นี่นะ ตัวนี้เราสามารถปรับลดเสียงผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีปุ่มให้ปรับอยู่นะครับ เดี๋ยวโฟกัสก่อน นี่ ค่อยๆกดลงทีนะครับ กดตรงที่พอเรากดลงทีเนี่ย เสียงก็ค่อยๆเงียบนะครับ นะครับ ก็ถือว่าดีครับ คุ้มมากกับราคาแค่หกร้อยบาท แต่ถ้าคุณได้คุณภาพถึงขนาดนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการออกแบบอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับสำหรับผมนะครับ ยังไงผมก็ขอเอ่อจบการรีวิว เจ้าหูฟัง Remax นะครับ หูฟัง Remax ตัว อาร์ บี เอส ห้า เพียงไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ